สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Pokemon Black กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะเราวันนี้เราก็จะ ไปกันต่อหลังจากที่เราเพิ่งถึงเมืองของยิมแรกนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมืองมันชื่ออะไรนะฮะโอเค มาเราไปกันต่อกันเลยดีกว่า ซึ่ง part นี้นะครับก็ไอ้ตรงนี้มีของฟรีใช่ไหมจำได้อ่าสวัสดีครับ Pokemon can be found in dark cave อ๋อโอเค Pokemon สามารถเจอได้ได้มืดอ่ะ Pokemon สามารถเจอได้ที่มืดโอเคแล้ว นะแล้วเขาก็บอกว่าดัสบอลเนี่ยจับ Pokemon ได้ดีขึ้นใช่ไหมแน่เป็นไงโคตรโคตรไม่ได้อ่านโคตรขี้โคตรขี้เดานะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีคนให้ Pokemon ฟรีด้วยนะครับ โลกของ Pokemon เป็นโลกที่สดใสนะฮะเป็นโลกที่ ให้ของมาฟรีๆนะครับ เป็นโลกที่ดีนะครับ แล้วเราก็เจอกับเทรนเนอร์ นะฮะ ไปแล้วขั้นเทพมาแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีต้นไม้ด้วย เดี๋ยวนะ ต้นไม้นี่ดูเหมือนจะตัดได้นะโอ้โหที่จริงผมว่าแค่ต้นไม้แค่นี้ผลักเอาก็น่าจะล้มแล้วนะ เออ เราต้องผ่านคนนี้ไปใช่ไหมแล้วคนที่สามเนี่ยจะเป็นคนให้ Pokemon ฟรีครับเป็นคนที่ใจดีนะครับ มา เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยเออสวัสดีโอ้ยเดี๋ยวมีของเราวิ่งเอาของก่อน สวัสดีโปเกมอน อ่ะได้ เอ็ก อี Defense มา ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมยังไม่เคยใช้ของเพิ่มพลังเลยครับนอกจาก potion แล้วก็ revive เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเรามาคุยกันเฮ้ยเฮ้ย you What was the Pokemon อ๋อ Pokemon ตัวแรกของเธอคืออะไรโอชวอตจริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลาช่างมันนะครับเราก็ เนี่ยเรียบร้อยเขาบอกว่าอยากได้ Pokemon ไหมเอออยากได้สิโอ้แล้วก็ให้มาเลยไปเลยเป็นคนที่เทพมากเลยนะครับ เนี่ย เราไม่ตั้งชื่อครับเพราะเราไม่ใช้มันนะฮะเราจะใช้มันแค่ผ่านยิมแรกนะครับผม ซึ่งตอนแรกผมจำได้เลยนะตอนที่ผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าตรงนี้มัน อ่ามันมีทางตรงนี้ครับผมก็ เล่นมิจูมารุเวล ประมาณแปดนะครับ อ่าลุยยิม <laughs> ลุยยิมตัวเดียวผ่านไหวก็ผ่านดีโอ้โหเล่นประมาณสามสี่รอบ เอ้ยสวัสดีเชลเลนเชลเลนนี่ต้องเสียงหัวขอใช่ไหมอ่ะ อืม สวัสดีครับรู้สึกเหมือนในนี้จะมีคนให้ของใช่หรือไม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลุง คุณลุงไม่ให้ของเลยอ่ะ นี่ต้องมีสักคนให้ของดิ ผมจำได้ เอ๊ะหรือว่าหรือว่าภาค Black สอง ภาค Black สองหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงใช่ไหมใช่ไหม This following item อ๋อใช้แก้พิษเหรออันนี้นี่เรารู้เรารู้ ใช่ไหมใช่ไหมใช่อ๋อ paralyze นะ paralyze นี่อันนี้นี่รู้โคตรเก่ง ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว potion potion อันนี้ครับ potion อันนี้ ไป enter now you next potion อ่า item paralyze heal but for item อ๋อโอเคเมื่อกี้นี้เราอ่านไม่หมดนะเอาใหม่เรียบร้อยนี่ full heal ครับของฟรีเรียบร้อยครับ นะแค่นี้มันกระจอก สวัสดีครับเชเลน เราต้องต้องเตรียมทำเสียงเชเลนก่อนเชเลนเสียงหล่อนะครับ โอ้ อะไรเนี่ยคือ Pokemon เอ่อ ติดพิษเนี่ย เอช พี จะค่อยๆลดลงไปแต่ละตาใช่ไหมเฮ้ยซันต้า เสียงโคตรหล่อเลยใช่ไหมเนี่ย Have you came looking for อ๋อนายกำลังมองหาไอ้นายกำลังหา gym leader ใช่ไหมอ่ะใช่แล้วเรากำลังตามหา gym leader เลยอ่ะ ลิ้นพันเอาใหม่อ่าเห็นว่า ขอกินครับ Pokemon อ๋อ เขาเพิ่งเขาเพิ่งจะมาที่นี่แล้วก็พูดเอ่อเกี่ยวกับเรื่องธาตุของ Pokemon เมื่อกี้นี่เองอ่ะ อืมแล้วก็ อ่า เออนายได้เดินผ่านเขาหรือเปล่าไม่ได้เดินครับ เอาช่างมันเถอะซันต้า you you have a battle with me นายก็ต้องมาต่อสู้กับฉันโหโคตรบังคับอีกแล้ว I want to เอ๊ะหรือว่าผมอ่านผิดเองวะช่างมัน เราเราแปลเราแปลให้แบบเชเลนดูบังคับนะครับเราไม่ต้องการจะสู้ใช่ไหมเอ๊ะไม่เอาเราต้องสู้ดิเพื่อเก็บเวลครับ I want to test how อ๋ออยากจะรู้วิธีใช้ไอเทมอ่ะได้จัดไปครับ ช่างมันครับเชเลนเราขี้เกียจพากย์เสียงของนายแล้วตอนนี้ อืมเชเลนบอกเชเลนชี้นั่นคืออะไรนี่คือโปเกบอลโอ้โหท่ามันใช่เมื่อกี้นี้ มันใช่เลยเมื่อกี้นี้ เชเลนเชเลนชี้เราเอามือชี้โปเกบอลโอ้โหท่าโคตรใช่ มาสไนวี่ใช่ไหมเจอ Tackle รัวๆ ตูมหนึ่งทีครับแม่สไนโอ้โหเดี๋ยวมีท่าท่ามาแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยว เรายังไม่ได้ฮิวเลยโอ้โห เป็นการต่อสู้ที่เทพมาก งั้นนั้นต้องเจอนี่ครับ Tail Whip Tail Whip นะ Tail Whip เรียบร้อยจึ๊กจึ๊กหนึ่งสองทีเนี่ยจะทำให้ defense ลดครับสีตาจะแต่ถ้าแต่เถาวันเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้ว นี่เอ้ยไม่ไม่ของมันไม่ใช่กับ gym leader ไม่ได้ครับเราต้อง เหมือนเราจะตายไปปะไม่เป็นไร Tackle โอ้หนึ่งทีโอ้โหเกือบตายเดี๋ยว อย่าบอกนะว่ามีโอ้โหมีเบอร์รี่อ่ะไม่เป็นไรครับเราตีทีนึงก็ตายอยู่ดีครับ เราเร็วกว่าครับเราขี้โกงนะฮะ เดี๋ยวนะถ้าสมมติว่ามันตีเราเราตายเลยนะ ไม่เป็นไรเราเร็วกว่าใช่ไหมเรียบร้อยโต้มหนึ่งที Tackle เรียบร้อยสไนวี่ตาย ลาก่อนสไนวี่เลเวลไม่ up ด้วยครับ อันนี้แมวม่วงผมจำได้ชื่อนี้ ไปเลยลิงไฟ ฉันเลือกนาย แพนเซอร์เพนเซอร์เพนเซียเพนเซอร์เซียเซียเออเพนเซอร์นะเพนเซอร์นะเป็นแพนเซอร์แพนเซอร์มาแล้วเพนเซอร์ใส่ผ้าอันนี้เป็นเป็นแมวอันนี้ใช่ไหมแมว normal อ่ารู้สึกมันร่างสองจะเป็นร่างธาตุมืดใช่ไหมตัวนี้เราต้อง ปล่อยพ่นไฟใส่มัน ไม่ไม่เราเราเราขู่ก่อนครับเราขู่ เนี่ย มีแสงตรงหัวทำให้พลังป้องกันลดลงเป็นอะไรที่เทพมากนะครับ อีกฝั่งหอน ไม่ใช่หอนอีแมวมันหอนไม่ได้เขาเรียกว่าส่งเสียงกรีดร้องอันน่ารำคาญทำให้เราปวดหูนะครับจนพลังป้องกันลดกันเลยทีเดียว โหนี่แรงไปเนี่ย สงสัย ลิงตัวนี้ยังไม่เทพพอนะครับ อาจจะ ตีกากมากอื้อหือเป็นไงสองที สองทีนี่เลือดส้มโคตรดูเดือดครับอ่ะเดี๋ยว แมวแมวใช้ใช้เถาวัลย์ได้ด้วยอ๋อเอามาใช้ท่านั้นใช่ไหมอ่าใช้ท่า ที่มัน random ท่านะครับท่า random ท่าที่ชื่อท่าโคตรเท่เลย โอเคเรียบร้อย อี เอ็กซ์ พี หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหนี่มันเลขสวยฉันถึงแล้วโอ้โห อ่าโอเค การแพ้นั่นหมายถึงว่าฉันจะต้องไป เรียนมาใหม่โอ้ยนายมันอ่อนเราไม่ใช้ item นะ ตัว learning to use item well ดีนะ อ่าฮะที่เกตอานะครับ โอ้ได้ orange berry ด้วย เนี่ยตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผมก็ยังไม่เคยใช้เบอร์รี่นี้อยู่ดีครับ ยังไงเราก็ ตั้งแต่เล่นเกม Pokemon มาห้าปีไม่เคยใช้เบอร์รี่แมวนี้เลยนะครับ ใช้แต่ potion นะครับเดี๋ยวเราใช้บ้าง นะหรือใส่ Pokemon ได้ใช่ไหม อ่าใส่เข้าไปครับใส่อีกใส่ให้ลิงด้วย อ่าลิงใส่เข้าไป เรียบร้อยครับพอเลือดแดงเราจะเติมให้ใช่ไหมเป็นอะไรที่โกงนะครับ ตอนอื่นแล้วตอนโอ้ตอนนี้สิบนาทีเองจะต่อยิมเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวต่ออยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะมันสิบนาทีเอง มันสั้นไปเอาไม่เป็นไรครับเราต่อยิมเลยเพื่อความรวดเร็ว โอเคเทค Pokemon yeah เนี่ยเรามี Pokemon สองตัวครับด้วยความเทพนะฮะ ที่จริงถ้าสมมติว่าผมหยุดพายไปตอนนี้ แล้วไปถ่ายตอนสู้กับเดโตะต่อเนี่ยยังไง part ของเดโตะมันก็ต้องห้านาทีไม่ก็สิบนาทีแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อตรงนี้เลยเพื่อยี่สิบนาทีเอาละ เอ่อ yes นะใช่ใช่ฉันคือ gym leader ของเมืองนี้เองนายคืออ๋อโอเค นายต้องการจะต่อสู้ยิมใช่ไหมใช่แล้วนะฮะ มีแก๊สคอส อ๋อโอเค เอ่อถ้างั้นก็ Pokemon ตัวแรกที่นายเลือกคือ โอ้มิจูบลูเหรอฉันเห็นแล้ว ไอซีทำไมต้องฉันเห็นแล้ว อ่า ไอ คำนี้แปลว่าอะไรการใช้ Pokemon อ๋อหมายถึงแพ้แพ้ Pokemon ธาตุหญ้าใช่ไหมโอเค เออมันแพ้ Pokemon ธาตุพืชโอเค เดี๋ยว มันก็ขี้โกงเลยเนี่ยมันถามมีการถาม Pokemon ตัวแรกของเราด้วย ธาตุอะไรแล้วก็ธาตุชนะมาสู้ครับโคตรโกงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับยินดีเดอร์ โลแอมไคเด แคลน อ่านชื่อไม่ออกช่างมัน โอ้นี่คุณลุงให้ของฟรีในตำนานนะครับ สวัสดีครับคุณลุง ได้ fresh water มา น้ำดื่มเพื่อสุขภาพคนไม่กิน Pokemon กินแทนครับ ได้น้ำดื่มมาคนไม่เคยกินครับ Pokemon กินนะฮะ อ่าคุณลุงคนนี้ มีแค่ภาคเดียวด้วยแต่ภาคอื่นไม่มี ภาคแบ็กสองนี่ให้แค่รู้สึกมันยิมแรกหรือยิมสองนี่แหละครับให้ครั้งเดียวด้วยเนี่ย อ่าละอันนี้คือจะถามธาตุที่ชนะหรือธาตุที่แพ้นะ ชนะใช่ไหม เนี่ยธาตุน้ำเรียบร้อย รู้ครับรู้นะตอนแรกตอนแรกเล่นนี่โคตรโคตรเดินวนครับ โอ้ไม่เราโดนของบางนี้เราจะสู้กับนายเลยนี่ ได้เลยมา ไปกัน เอามีตัวเดียวเลยเนี่ย เอาเพิ่งเห็นว่ามีตัวเดียวครับ เดี๋ยวนะดีแล้วมันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียวเราเกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้ ดูดูโอ้เลือดเหลือครึ่งครึ่งหนึ่งครับ นี่ขนาดแค่ลูกยิม แค่ลูกยิม แค่ลูกยิมนี่ต้องมาหิวแล้ว อะไรจะเทพขนาดนี้ เอาละข่อยมาแล้ว เอานี่แหละฉันจะไม่มาฮิวมั้ง โอเคฉันมาแล้ว เอาละต่อไปเป็นธาตุน้ำธาตุที่ชนะธาตุน้ำคือธาตุไม้ครับ ทำไมต้องเดินวนวะ เดี๋ยวนะทำไมภาพกระตุกครับอ๋อนี่คือการ slow motion เพื่อความเท่ใช่ไหม โอเคครับ เรามิจูลุยครับ ถ้าสมมติว่ามิจูสามารถ ปราบได้โดยตัวเดียวก็ ก็ ก็ลิงก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ลิงเอามาเฉยๆนะครับ โอเคเดินไปไฟตรงกลาง โอ้ยทำไมต้อง slow motion โอเคนะคลิปสิบแปดนาที ยี่สิบนาทีพอดีแน่นอน สวัสดีเดโต ยินดีต้อนรับสู่เมืองอะไรไม่รู้ เอ่อ Pokemon ยิมของเมืองอะไรก็ไม่รู้ ขี้เกียจอ่านชื่อนะครับ จันชิลิ โอ้โห ไอทีอัพวิทไฟ Pokemon อ่าฉันใช้ Pokemon เอ้ยไม่ใช่ฉันใช้ Pokemon ไฟ นะโอเคขี้เกียจอ่านแล้วนะมันตัวประกอบ ฉันชื่อไคลแอนไม่ในชื่อเดนโต ฉันชื่อเดนโต เอ่อฉันชอบ Pokemon พืช โอเคฉันชอบ Pokemon พืช อืมฉันเห็นแล้ว โอวายเรียไป มา อ่ะใคร ใครใครอะไรไม่รู้ขี้เกียจเลือกขี้เกียจอ่านแล้วโว้ยสู้กัน เร็วเดโต เราต้องกระทืบเดโตเพื่อเอาเข็มกลัดยิมมา เดี๋ยวคุยกับคนนี้ได้ไหม อ่าแมนไอวอน เอาพัดออกไฟครับ โอเค คนนี้ล่ะคนนี้พูดอะไร โหคนนี้พูดอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกอ่านแปลไม่ออกนะครับ อืมโตอยู่ ถ้านาย ถ้านายโอเคกับฉัน จริงๆว่าจะสู้กับไอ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 ไฟอ่ะแต่แต่ไอไฟมันไม่ยอมไอไฟมัน มันอ่อนหัดใช่ไหมสู้กับเราไม่ได้ เห็นโตมาแล้วหืม นี่โปเกบอลเนี่ย ชอบท่าชอบท่า ชอบท่าไอหน้าสู้กันจังเลย ทำไมพระเอกต้องชี้โปเกบอลด้วย ไปเลยมิจูบารุ เฮ้ยนี่มัน เป็นหมาป่าแรก เราจะทำอะไรดี Water Gun เข้าไปปืนฉีดน้ำ ตูมนี่เนี่ย โอ้โหเจ็บค่อนข้างโหด ไอ้ดูซิถ้าสมมติเรา Tail Whip แล้วก็ Tackle ไป อันไหนจะแรงกว่ากันนะครับ เราจะสู้แบบมีหลักการใช่ไหม เรียบร้อย เจอ Bite เอื้อ Tackle พุ่งชน เออโอ้แรงแรงแรง ตายไซเดโตะแน่เรามีผลเรามีผลขี้โกงครับ ผลเบอร์รี่อะไรเนี่ย pick up เอ่อ อะไรตีอะไรของมันวะโคตรขี้โกงเลยเออดีแล้วล่ะมันจะได้ไม่เติมเลือดบางทีเราจะตีทีเดียวตายใช่ไหม ตูมเรียบร้อยดีมากนะออกมาไส้ลิงไฟ เอ้ยไม่ใช่ไอ้ลิงพืชใช่ไหมโอเคครับ เพนแซก มาเพนแซกเจอ เพนเพนอะไรนะ <laughs> เป็นเพนเซอร์นะเพนแซกเจอเพนเซอร์ เรียบร้อยลิงลิงไม้เจอลิงไฟครับอื้อหือเสียงเพลง มาแล้วครับ เรารู้แผนการของนาย โอ้โห skill Bulk Up ในตำนาน ของผมนะ ไอ้ skill นี้เนี่ยผมโคตรเกลียดเลยมันเพิ่มมันเพิ่มพลังตีแล้วมันตีทีเดียวตายครับ ตอนนั้นผมเล่นนะฮะ ตูมเอาดิเอาเข้าไป เอาดิเอาดิเดี๋ยวเราจะฆ่านายเองโอ้โหใช้แค่แซ่เถาวัลย์ กระจอกนะถึงเราจะเลเวลแค่สิบแต่เราก็เป็นชาติที่ชนะ ตูมนี่เป็นไงล่ะ กระจอกกระจอก เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็น ตัวประกอบเนี่ยเราผมรู้ว่ารอบนี้จะตีแล้วจะไม่ตายครับนะฮะเราก็ เรนโตจะใช้ potion อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้น ลดลด นั่นไง potion มาเลย เรารู้แผนการนายเรนโตเพราะฉะนั้นเราจะ เอามิจูมา มาจัดการเพื่อความหล่อ ไปลดไปเรื่อยๆครับ เราจะเอามิจูมาพุ่งชนทีละตายนะครับ อ่ะเดี๋ยว แล้วจะใส่เบอร์รี่ไปทำไมล่ะเนี่ยไม่เป็นไรครับเพื่อความหล่อของมิจู เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้ท่านั้นมัน ไอ้ท่านั้นมันเพิ่ม speed หรือเปล่า อ่ามันใช้ครั้งเดียวครับ โอ้เอาดิเอาดินี่นี่เจอขู่เจอขู่เข้าไป ไม่รอดหรอกบอกเลย ตายแน่นอน ตัวที่เดียวตายแน่นอน นี่ครับขู่เข้าไปเรื่อยครับเราจะให้มิจูมารู้หล่อ เอาดิ ไอ้สู้ฉันไม่ได้หรอกเรโตะ เรามันเป็นผู้เล่นนายเป็นแค่ อ่าเดี๋ยวเรามีเลือดเลือดแดงเพลงเปลี่ยนด้วยเนี่ย มีเฉพาะภาคนี้ภาคอื่นไม่มีครับ ตูมตายเอือ ตายแล้วคราวนี้ <laughs> นี่ ลดไปกี่ครั้งวะนั่นน่ะ ตีทีเดียวตายอย่างแน่นอนครับผมมั่นใจนะฮะ มาแท็กเกิล เฮ้ยเฮ้ยตายไหมมิจูตายไหมมิจูตายไหมโอ้มิจูไม่ตายตูมตายสิ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ <laughs> มิจูโคตรหล่อ เรียบร้อยครับ level up ตัวเดียวเดียวเดียวครับ แล้วลิงก็หมดประโยชน์นะครับ <laughs> ลิงไม่ใช้นะไม่ชอบลิงนะหน้ามันไม่เท่นะครับ เรียบร้อยได้เข็มกัดอันแรกมาแล้วนะฮะ อืมเข็มกัดสามสี อ้าว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันเข็มกัดอันที่สองนี่หว่า ผมใส่ภาพคลิปแรกผิดแล้วเนี่ย เอาช่างหัวมันแล้วกันครับ ได้ทีม อ่าแปดสิบสามมา Woke Up ไง skill skill เพิ่มพลังแพ้เรา การโกง ลด defense รัวๆครับ จะเทพขนาดไหนก็ไม่รอดอ่ะ ยังเป็นเนว Professor Juniper asked me to give อ๋อ Professor Juniper บอกให้ให้อะไรบางอย่าง เล็กเออเพราะฉะนั้นตามฉันมาไปเลยเดี๋ยวผมจะตามคุณไป Going to meet อ๋อ Pokemon โห ไงจะไปไงจะไปหา Pokemon ทั้งหมดในเขตนี้เป็นไปไม่ได้ครับผม ผมไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้น โอเค เออตรงนี้รัดไปครับด้วยความรวดเร็ว เร็วได้ไหม โอ้ได้แค่ เอ็ม หนึ่ง ได้แค่ M คัดมานะ จำไม่ได้แล้วมันมีอะไรบ้างเนี่ยเริ่มลืมเลือนทาง เร็วสิเร็ว โอเคไปครับ ยี่สิบสี่นาทีโอ้โห ยาว ในเวลาจบคลิปแล้วไป Pokemonเซ็นเตอร์โอ้กระตุกกระตุกอย่ากระตุกสิโอเคเข้า Pokemonเซ็นเตอร์เข้าโคตรยาก นิว
ว้ายกูเบื่อใจเราเด้
นิว ดึงดึงดึงโอเคครับ เรียบร้อยเราฮิว Pokemon ของเราเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง bye bye เป็นเซอร์ <laughs> เอาเอาเอามาผ่านยิมแรกครับเป็น Pokemon ที่สำคัญกับเรานะฮะ ขอให้โชคดีไปพักใน พี ซี ให้สบายนะ โอเคเราไปละ พักใน พี ซี ให้สบายนะเพื่อน เราไปละ โอเค เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบการด้วยเพียงเท่านี้นะครับผมก็เอาไปเจอกันใน part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม save ปึ๊บ
ว้าย
ตื้อดึงตื้อดึงดึงดึง
เงาหาเอ้ย